สัญญาณบ่งชี้ว่าดาวอังคารอาจมีทะเลสาบหลายสิบแห่งอยู่ใต้น้ำแข็งขั้วใต้ของดาว นักวิทยาศาสตร์ใช้ระบบเรดาร์สำรวจบริเวณขั้วใต้ของดาวอังคาร พบสัญญาณบ่งชี้ที่น่าสนใจแต่ยังสรุปผลไม่ได้ ซึ่งอาจเป็นทะเลสาบที่อยู่ใต้ขั้วน้ำแข็ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีทีมนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากยานมาเอ็กเพรสขององค์การอวกาศยุโรป ตรวจพบสัญญาณที่บ่งชี้ว่าอาจมีทะเลสาบขนาดใหญ่ใต้พื้นผิวขั้วใต้ของดาวอังคาร มีความกว้างประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และอยู่ลึกใต้พื้นผิวดาวอังคาร หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักวิจัยทีมเดิมยังคงติดตามศึกษาเรื่องทะเลสาบใต้น้ำแข็งขั้วใต้ของดาวอังคารต่อไป โดยสำรวจบริเวณโดยรอบของตำแหน่งเดิม พบหลักฐานใหม่ที่อาจเป็นทะเลสาบใต้ผิวดาวเพิ่มอีก สาม แห่ง แต่ละแห่งมีขนาดประมาณ สิบ กิโลเมตร ล่าสุดการศึกษาข้อมูลจากยานมาเอ็กเพรสอีกครั้ง ซึ่งมีข้อมูลการสังเกตการกว่า สี่หมื่นสี่พัน ครั้ง พบสัญญาณที่อาจบ่งชี้ว่าเป็นทะเลสาบใต้พื้นผิวอีกหลายสิบแห่ง ใกล้เคียงกับงานวิจัยที่ตรวจพบก่อนหน้านี้ แต่แตกต่างกันที่สัญญาณดังกล่าวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างตื้น ซึ่งในระดับดังกล่าวอาจมีอุณหภูมิต่ำมากจนน้ำไม่สามารถคงสภาพเป็นของเหลวได้ แม้จะยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าพื้นที่ที่ตรวจพบเป็นพื้นที่แบบใด ถ้าหากเป็นทะเลสาบใต้น้ำแข็งขั้วดาว จะมีประเด็นน่าสนใจตามมาว่าเพราะเหตุใดถึงมีทะเลสาบใต้พื้นผิวดาวอังคารในระดับค่อนข้างตื้นจำนวนมาก ทั้งที่ในระดับดังกล่าวน้ำน่าจะเยือกแข็ง ซึ่งในตอนแรกนักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าอาจเป็นผลจากกระบวนการเกี่ยวกับภูเขาไฟ แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่ายังมีกระบวนการทางภูเขาไฟอยู่บริเวณขั้วใต้ของดาวอังคารในปัจจุบัน